เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะครูสายชั้นอนุบาล โรงเรียนกุลโนค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูในหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 เรื่องวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระผู้ทรงปลุกจิตสำนึกในการทำความดี และการแสดงความจงรักภักดีค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ พระผู้ทรงปลุกจิตสำนึกในการทำความดี คือ โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนั่นเองค่ะ จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ หมายถึง ประชาชนทุกหมู่เหล่า ทั้งในและต่างประเทศ ที่สมัครใจช่วยเหลือผู้อื่น ยอมเสียสละเวลา แรงกาย แรงใจ และสติปัญญาในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ และคุณครูก็มีเพลงที่จะทำให้เด็กๆ ได้เข้าใจการทำงานของจิตอาสามากขึ้น เด็กๆ พร้อมฟังกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
การแสดงความจงรักภักดี พระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เราปวงชนชาวไทยต้องจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเราสามารถทำได้หลายวิธีเช่น แสดงความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ หรือพระบรมสาทิสลักษณ์ ยืนตรงเมื่อได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี การลงนามถวายพระพร และการจุดเทียนชัยถวายพระพรค่ะ เมื่อได้ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว คุณครูอยากให้เด็กๆได้ทำกิจกรรม จิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรานะคะ แล้วส่งภาพถ่ายเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้เลยค่ะ คุณครูขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนรู้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ